สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เขียนมารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดได้ตามนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปประเทศไทยตอนบนนะคะ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้ อ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก และเพชรบูรณ์ค่ะ ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ท้องฟ้าโปร่งโล่งนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ร้อนเลยนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อนค่ะ มีฝนตอนหนึ่งทุ่มนะคะ วันนี้ ปริมาณฝน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ จะมีฝนวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงค่ะ ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็น แล้วก็ตกอีกทีนะคะ ตอน ห้าทุ่มถึงตีสามค่ะ ปริมาณฝน สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยง หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็น ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ตอนสายๆนะคะ มีฝนตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงค่ะ ฝนเล็กน้อยนะคะ ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ ฝนหนักสลับเบา ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หกโมงถึงสี่ทุ่ม สองจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ มีฝนตกตอน แปดโมงนะคะ ถึงบ่ายสองค่ะ ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็น ปริมาณฝน แปดโมงถึงเที่ยง สองจุดเจ็ด มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็น ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ มีฝนตอนตีสองถึงหกโมงเช้านะคะ แล้วก็ตอน สิบโมงถึงบ่ายโมงค่ะ มีฝนถึงวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง สิบเอ็ด โมงค่ะ ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนถึง สิบเอ็ด โมง สามจุดห้า มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็น หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ตอนตีหนึ่งก็มีฝนตกถึง หกโมงเช้าค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ ที่อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง เก้าโมงค่ะ ปริมาณฝนถึง เก้าโมง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนตีห้า ถึง เก้าโมงนะคะ แล้วก็ตอน บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อนค่ะ มีฝนตอน สามทุ่มถึง ห้าทุ่มนะ ปริมาณฝนถึง ห้าทุ่ม หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ พฤษภาค่ะ ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยนาท ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ท้องฟ้าโปร่งแดดแรงนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยช่วงตอนเย็นค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ มีฝนวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีฝนตกละอองนะคะ ตอนบ่ายโมงค่ะ ปริมาณฝนน้อยมากนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เมื่อดูจากปริมาณฝนแล้วอาจไม่ตกก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนละอองเหมือนกันนะคะ ตอน เก้าโมงและ หกโมงเย็น มีฝนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตอนบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงหกโมง สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หกโมงถึงสามทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนละอองตอนบ่ายสองนะคะ มีฝนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนละอองนะคะ ตอน สิบเอ็ด โมง มีฝนวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาค่ะ ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนตอน แปด โมงถึง สิบเอ็ด โมงค่ะ และตอนบ่ายโมงถึง สี่ โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด มีฝนตอน เก้า โมงถึง หนึ่ง ทุ่มค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็นก็ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ตอนเที่ยงคืนมีฝนถึง แปดโมงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ตอน สิบโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอน สิบ โมงถึงบ่ายสองนะคะ ตกอีกทีก็ตอน หก โมงเย็นถึง สาม ทุ่ม ฝนหนักสลับเบาค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึง หก โมงเย็น หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หก โมงเย็นถึง สาม ทุ่ม หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่ม มีฝนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนละอองตอน สิบเอ็ด โมง และตอน ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ปริมาณฝน สิบเอ็ด โมงนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ห้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เท่ากันค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม น้อยมากๆนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็มีฝนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาค่ะ ที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีฝนตกตอน เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม ฝนหนักนะคะ ตกอีกทีก็ตอน สามทุ่มถึง ห้าทุ่มค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงนะคะ สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงถึง ห้าทุ่ม ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนเที่ยงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีฝนตกตอนเที่ยงถึง ห้าโมงเย็น ปริมาณฝนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงถึง สองทุ่มค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีฝนตกตอน เจ็ด โมงค่ะ และก็ตอนเที่ยงถึง หกโมงเย็น ตกอีกทีก็ตอน ห้าทุ่มถึงตีสามนะคะ ปริมาณฝน เจ็ดโมง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น แปดจุดหก มิลลิเมตรค่ะ แล้ว ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอนบ่ายโมงถึง สองทุ่มค่ะ ที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล มีฝนตกตอน แปดโมงถึง หนึ่งทุ่ม ปริมาณฝนถึงเที่ยง สามจุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น สิบจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ หกโมงถึง หนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบโมงถึง สองทุ่มนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับหนุ่ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย